สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ วันนี้ ยังไม่ได้วิ่งงานนะครับ ยังไม่ได้ออก เพราะว่าวันนี้เช็คเซ็นเซอร์รถนะครับ นี่เดี๋ยวจะพามาดูเซ็นเซอร์รถ เซ็นเซอร์รถมันจะมี2ตัวนะครับ ใครขับ mazda ford นะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์2ตัว นี่ครับ ตัวบนกับตัวล่างนะครับ ตัวบนตัว CMP นะครับ ตัวบนเซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง แล้วก็ตัวล่างนะครับ ตัวล่างอยู่ข้างล่างนี่ครับ นี่ข้างล่างสุดเลย ตรงท่อนี่ มันจะเป็น CKP ตัวนี้ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวนะครับ คือตัวนี้สำคัญมาก ใคร รถใครที่ว่าวิ่งไปแล้วดับกลางทางก็มี2ตัวนี้แหละครับ ตัวใดตัวหนึ่งเสื่อมนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าสตาร์ทเริ่มสตาร์ทหน่วงๆที่ว่าสตาร์ทไม่ค่อยติดครับ ก็ตัวนี้นะครับ2ตัว ผมก็เลยมาเช็คดูช่วงเช้าครับ เช็คทุกวันครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้ อาการของมันมันจะเป็นสตาร์ทหน่วงๆ มันจะสตาร์ทแบบ จะติดไม่ติดหน่วงๆ เป็นตัวนี้เลยครับ เซ็นเซอร์ ตัว CKP มันก็อยู่ข้างล่างนะครับ มันจะเป็น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนู่นอยู่เนี่ยอยู่ข้างๆท่อ มันจะมี ฝาครอบอยู่อันเล็กๆอันหนึ่งนะครับ ครอบไป ตัว CKP นะครับ ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งตรง มอเตอร์ EGR นะครับ มันจะมีระหว่างมอเตอร์ EGR แล้วก็มี นั่นๆมี นี่เนี่ยที่นิ้วผมชี้ไปนะครับ ตรงปลายนิ้วชี้น่ะที่มีสายไฟปลั๊กรูสามอันน่ะ เนี่ยตัวนั้นเลยครับ ตัวนี้ ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเป็นตัว CMP นะครับ เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง ใครที่ขับ Ford Mazda นะครับ เช็คตัวนี้ ถ้าเกิดเข้าศูนย์น่าจะ ตีราคานะครับ ถ้าเข้าศูนย์นะ ประมาณ ผมว่ามีเกิน 5,000 นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์2ตัวนี้ก็ ถ้าเบิกศูนย์มันก็ 4,000 5,000 แล้ว ในจะค่ารวมค่าช่างนะครับ 2ตัวนี้ก็ผมไปถามราคามาแล้วครับ ไม่ใช่ไปถามในศูนย์นะครับ แต่ว่าอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้นั่นแหละ อะไหล่เบิกศูนย์ แต่ว่าร้านข้างนอก ร้านที่เขาขายอะไหล่ยนต์ ผมไปถามแล้ว ตัวนี้ตัวบนเนี่ย ตัวบนพันกว่าบาท พันเกือบ 2,000 นะครับ แต่ตัวล่างเนี่ย 2,200 เฉพาะตัวล่างนี่นะ ตัวล่างตัว CKP เนี่ย 2,200 ตัวบนนั่นก็เกือบ 2,000 นะครับ ก็รวมก็ประมาณ 3,000 กว่า 2,000 3,000 กว่าเกือบ 4,000 นะครับ 3,800 3,900 ประมาณนี้นะครับ อันนี้ราคาคร่าวๆนะครับ ถ้าเบิกศูนย์มี 5,000 แน่นอนครับ นี่ขนาดราคา ร้านอะไหล่ยนต์ประมาณนี้แล้ว ถ้าเกิดของแท้เบิกศูนย์น่ะ ในรวมจะรวมค่าช่างถอดอีก ผมว่าน่าจะมี 6,000 6-7,000 นะ ใครที่ขับ Mazda กับ Ford นะครับ 2.2 หรือ 3.2 มันจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้แหละครับ 2 ตัวคู่กัน ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน 2 ตัวคู่กันครับ เปลี่ยนเป็นคู่ ของผมก็เริ่ม อาการมันก็เริ่มออกแล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งมาแสนกว่าโลแล้ว เต็มที่เลยมันจะวิ่งได้ประมาณแสนกว่าโล 120,000 130,000 เนี่ย ถึงให้ถึง 150,000 บางคนก็เกินนั้นก็มีนะครับ แล้วแต่การใช้งาน ของผมก็แสนกว่าโลแล้ว 120,000 แล้ว ก็เริ่มออกอาการให้เห็นแล้ว ประมาณนี้นะครับ ใครที่ขับ Ford กับ Mazda ก็เช็คด้วยนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเองนะครับ จะซื้อมาเปลี่ยนเองเมื่อไปเช็คราคาแล้ว แล้วก็มีอะไร อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ รอเย็นน่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย แสนโลแล้ว วันนี้ก็จะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเอง จะทำเองทุกอย่างครับ พวกน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นี่ก็จะน่าจะถ่ายเองครับ น้ำมันเกียร์ เฟืองท้ายผมว่าน่าจะเปลี่ยนตอน เกือบ 200,000 โลนะครับ แสนน้ำมันเฟืองท้ายหลังนะ มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่น้ำมันเฟืองท้าย มันวิ่งได้นาน สำคัญเลยก็คือน้ำมันเครื่องนี่แหละต้องเปลี่ยนทุกระยะ นี่ครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ พามาชมประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ